สวัสดีค่ะนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะมื้อนี้นะคะแอดมินมาติดตามสูตรหางหมาคุณยายนะคะ สูตรหางหมาคุณยายเข่า10กับ01นะคะ สูตรหวยรัฐบาลนะคะงวดวันที่1ที่ผ่านมานะคะกับเข่าแอดมินเลยมาติดตามงวดวันที่16นะคะ เมษายน2565นะคะว่าสูตรคุณยายจะได้ตัวใดนะคะ ไปเบิ่งนำกันนะคะท่านผู้ชมว่าคุณยายจะได้ คำนวณออกมานะคะ ตัวเด่นตัวใดของคุณยายนะคะ ไปติดตามมาน้ำกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ คุณยายคนอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นไงคุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
งวดว่างันงวดก่อนคุณยายอันมีโชคมีลาภเนาะงวดนี้เพิ่นก็เจ้าบ่ได้เบิ่งบอกคุณป่าบางหันจะได้บ่ได้
จ้า อืม
นี่นะคะ สูตรอันหางหมาคุณยายนะคะ
ลืมข้าวตัวเขียนไว้แล้วก็บ่เบิ่ง
ของคนว่าเพิ่นออกสูตรตรงนะคะท่านผู้ชมนี่ยายว่าให้จับจังไดก็ยาย นี่ของคน01นะคะเพิ่นขีดเส้นแดงๆ01นะคะ
ขึ้นมานี่ก็ได้นี่ นี่
เข่านี่เนาะคุณยายเนาะ
นี่ กลับเอา
กลับเอาสมนำเพิ่นขีดตัวนี้ไว้พร้อมเด้อท่านผู้ชม01นี่เนาะ
<laughs> ลืมข้าวตัวเขียนไว้แล้วก็ลืม
สูตรคุณยายเข่านะคะเอามารับชมเมืองต่อนะคะว่าคุณยายเพิ่นจะได้อัน คำนวณออกมามันจะได้ตัวใดนะคะเขียนวันที่จังซี่ล่ะคุณป้า วันที่16โอ้ตัวอะไรตัวสูตรคุณยายไว้ตัวนี้
เด้อหาปากกากันเด้อ
<laughs> โอ้ยมันจับก็เป็น
ปากกาจ้ะ
518ตัวนี้คุณป้านี่
ปากกาออกว่าอะไรนี่นะคือบอก
นี่แหม่เนาะ เป็น518เป็น01จับจังซี่ก็ได้เนาะ
เข้าฮอดหกโตพุ่นแล้ว
มียีมูนคือว่าเพิ่นจับได้เพิ่นเฒ่าบ่
เข้าฮอดเลขท้ายพุ่นเมื่อมึงมันนี่
โอ้ใส่ละ
นี่นี่ มันจับขึ้นอยู่ในวงการนี่ก็
โอ้นี่อยู่ในนี่
นี่ นี่เด็กก็เจ็ด นี่ก็ศูนย์นี่ก็เก้า ที่เลขหลักมันน่ะเก้าเป็นบ่9 7 0นี่เด้อ กับมาหกกับหนึ่งกับแปดมีฮอดหกโตหุ่นตัวคันจับนี่นี่อยู่นี่ตัวแถวนี้ก็แถวนี้ก็แถวนี้
มันออก97 ข้างหน้าเด้อ
นี่ดินี่มันจับเก้าแล้วก็เจ็ด
ว้ายขันมาออก เลข 79 แม่ป้ามันกินคนมันสิมากับบ่จักงวดนี้
ก็ศูนย์นี่ <laughs> บัดนี้มันกับมาหก
นะคะท่านผู้ชม
กับมาหนึ่งกับมาแปดมันอยู่จุ่มเดียวกันนี่เลยฮอดเลขท้ายหกตัว
จุ่มเดียวกัน อันนี้ก็มาเป็น18กันเลยนะคะท่านผู้ชมของเขาจับมานี่นะคะสูตรเทิงนี่เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันงวดนี้ก่อนปากกากับเมื่ออีกเลยเห็นของข่อยคุณป้า เป็นวันที่16แล้วค่ะว่าคุณยายคุณจะได้สูตรตัวใดนะคะ เก่งทั้งสูตรทั้งสองสูตรเอาเดี๋ยวคือว่าไปจุ่มน้ำ
นี่มันคือบ่ออก ห้องโตนไม่มีบ่
<laughs> บ่อยบ่ได้หอดถุงปากกาอ้าวไม่อยู่ใส่ละถุงปากกาไหมป่ะ
เรื่องอากาศองสีแดงกันนี่บ่
โอ้ย ไปใส่กับไปท่านผู้ชมเอ้ยอย่ามาใส่เลยโควิดหลายหลายนะคะโควิดหลายคุณยายก็บ่ให้ไปไทยทั่วที่เพิ่นบ่ให้มาหาเพิ่นเด้เพิ่นว่า
มีสีแดงก่อน มีแตะโควิดหลายไปใส่ก็บ่ได้
<laughs> คุณยายก็ย่านคือกันนี่เอาทางไปบ่มาออกบ่
บ่ตัวนี้ออกอยู่
เบิดสิได้ไปซื้อคือกัน
มันตัวสีแดงนี่บ่
นี่ดิ เอาไปขีดไปซื้อไหมมันออกเบิดล่ะ
บักโบ้เอ้ยบักโบ้ก็มาเว้ยคือออกสีแท้เออ
วันที่16 แล้วกันออกอยู่ เอาโลดเอาไว้เด้อเดี๋ยวจะไปออกวันนี้สิไปซื้อนะคะท่านผู้ชมเอาอยู่ใส่ล่ะ
นี่เรียกแจ็คลุก
เอาไปซื้อเด้อท่านผู้ชมกันว่า <laughs> เอาพี่เสียแล้วงวดวันที่ว่า003นี่งวดวันที่16มีนานี่นะคะของคุณยายกับเขานะคะนี่แม่นบ่คุณยาย
แม่น
นี่เขา03นะคะนี่เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเจาะ3ตัวมันเป็นลางนะคะ นี่ของเพิ่นนะคะ โอ้ย03เข้าตรงๆมาที่นี่มาเป็น01เอาอยู่แต่ใดล่ะคุณยายบัดนี้
เออ
บ่เห็นจ่อยโอ้ยหายไปแล้วท่านผู้ชมเอาเบิ่งอันนี้ก่อนก็ได้
<laughs> เออไม่ไป
ให้คุณยายเฮ็ดให้เบิ่งไหม งวดวันที่16มีนาก็หังเข้าตรงๆเลยเนาะ
อืม
นี่เด้คุณยายเฮ็ดไว้ 03โอ้คุณยายจะหลอกนะ
เห็นแล้วนี่ 16ว่ะ วันที่16เนาะ
อันนี้เนี่ยยายสวนนี่หยังจ่อ 16 เมษา จะไม่เขียนผิดไป
นะ ตัว
เขียนทางปีไปหยัง
ใส่
นี่ เอา ไปที่เงียบไปคนก็ได้ไม่จังอะไร นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวกันเด้อหาจัง คนปลาเพิ่นจะไล่ตา
วันที่ 16
สูตรหางมาเนี่ยมันเป็นจังได้คือเขาดีแต่เนาะ
วันที่16เนาะ
16 เมษา คุณยายเห็ดสดๆนะคะ
เอามดน้ำมันกัน พ่อสอกัน เอาพ่อสอนำกันนะ ยายบ่เราพ่อสอจะเจียง
เอามันขาขวด งวดก่อน 03ยายก็มีโชคนะคะคุณผู้ชมงวดเมื่อนั้นเพิ่นเสียใจเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กลับ
อืม อืม อืม03บอกตัวตรงเยอะ
สูตรตรงเนาะคุณยายจะมาสิเข่าเนาะสูตรตรงเนาะ
บน
นะคะนี่งวดมันหันกับเข่าสูตรตรงงวด03กับสูตรตรงของคนนะคะ
ออกอีหยังก็ละ18เนาะ
618
เขียน18ตัว สิวันนี้เห็นออกดีด้วย
90บ่นะ
90
ข้างล่าง10เนาะ
โอ้ยมันคือเฮ็ดตัวใหญ่ให้คักเนาะ พวกใหญ่ๆโดดจังเห็นเนาะคักเนาะ เอาน้ำตาเดือนน้ำมา
เลข902356นะคะสุดตรง124578นั่น <laughs> มันลงคนมัก 12นะคะ
บ่ซื้อหรอก
<laughs> มันซื้อ14 12 12ก็บ่ออกมาหลายปีแล้ว12ก็ได้10นี่ก็เพิ่งมาออกนะคะ10
เอาหางหมาให้คนเด้อเพิ่น
012 บริสูตรหางมานะคะบางเทื่อคันบ่เข้าสูตรตรงกับเขาทั้งหางมาเนาะทั้งสองสูตร
เออ
เขาตรงเนาะ นั่น นี่ค่ะคุณลุงมาซื้อรวดอยู่ที่นี่ว่าซั่น ขอก็มักอยู่7ขอมักเลข78กับ90 29เจ้า29
สองเก้า จับให้เด้ออยากตัวเด้อป้าเฮ็ด
เอาลืม
54 54ก็มีเด้อหางหมาก็ได้
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยายไม่สิจับมาให้ดอก
จับเอาตัวใดน้อมาที
จับคู่ งวดที่แล้วเพิ่นก็จับแม่นอยู่เด้01เนาะ
ศูนย์
นี่นะคะ11 14 13 63 90มักเรียก90 09
สองเก้าอยู่บ่
เอาลูก29แต่คุณย่าจะจำนะคะ
นะ ของเรียกว่าเดียวสองเก้าให้เพิ่นรู้ป่าลืม
มา ปากกาเรียงให้ใส่หมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
78คู่นะคะ ให้คุณยายเจาะให้กันนะงวดนี้เห็นบอกเพิ่นเจาะ
เอาอยู่บ่
003งวดวันที่16เมษายนนะคะโอ้ย16มีนางวดนี้ให้คุณยายเจาะ ไอ้งวดมันก็01เพิ่นก็01เพิ่นก็เจาะให้นะคะแต่ว่างวดนี้เพิ่นสิเจาะตัวใดเบิ่งก่อน ให้คุณยายพิจารณาเบิ่งดีๆก่อนนะคะท่านผู้ชม3ตัวมีบ่จับให้ท่านผู้ชมจะโคนะคะ สามตัวเจ้า
สองตัววะ
แต่เก่าเจ้าคือจะมาจังสินี่จังสิจังสิ มันเคยออกเนาะ
นี่สิจับจังสิ มันมาจังสิก็มี นี่มันมานี่นี่นี่เห็นหมักมานี่ มันบอก14นี่ก็41นี่ก็ 41
เอาคือมีแต่ 41แต่มาที่นี่
เนี่ยเฮ็ดสามตัวให้ แต่ว่าท่านผู้ชมสิว่าจังได ของอีเด้หอบริจับให้มันเด้เขียว
บ่ <laughs> จับ114นะคะท่านผู้ชมตัวเด่น
114อันนี้มันคือว่า036คือกันนี่ก็ 036แต่ว่านี่63มาให้แล้ว
นั่นเอาเทไหมฮะ 63นะคะ ปากกาเดียงห้องนี่ใช่ไหมโอ้ยเอา พวกนี้เขาจะเอาสีแดงเนี่ย เจ้าของถือไว้
วงบ่วงมันจะเฮ็ดจังได
วงกลมพันนี้แดงๆเอา
นี่เนาะ
ตัวเด่นนะคะเด่นสุดๆโอ้ปากกากับสีแดง
ว้าสามตัว
สามตัว 1114 นะคะเด่นสุดๆล่มแห้งแห้งเนาะคุณป่าเนาะ
ซื้อแยกก็ได้นี่11 กับ 14
ล่มกะเลี้ยง อากาศก็ดีๆนะคะ
063 063เนาะ มันจังสิเข้ากันกับตัวนี้
จ้ะ
ปาด เด้บ่ดีบ่ได้จับสามตัวให้เพิ่นเด้
<laughs> จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะในงวดวันที่16เมษายน2565นะคะ สูตร เต็มๆกันนะคะมี1 1 1 4 1 3 6 3 9 0 2 1 2 9นะคะ3ตัวมี1 1 4 0 6 3นะคะนี่เด้อท่านผู้ชมเลือกเสื้อเอาคุณยายเพิ่นว่านะคะมันเลขมันสิอยู่ในหยังก่อในวงการนี่นะเพิ่นว่านะคะในวงอันเลขอะไรก่อคุณยาย
เรียกซื้อเอามากตัวใด ให้กลับ กลับนำ
เพิ่นว่าสิอยู่ในวงการเลขนี่แหละนะคะเพิ่นว่าเพิ่นมองงวดที่แล้วเนาะคุณยายเนาะ
ให้กลับเอา
เขาเพิ่นว่าก็ให้กลับเอานะคะท่านผู้ชมนะคะ
มากตัวใดก็กลับเอา
ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจนี่เด้อท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะให้คุณยายสวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีคุณยายตัวจริงเสียงจริงนะคะให้มีโชคมีลาภเด้อคุณยายว่า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะให้มีโชคมีลาภเด้อผู้ใดซื้อก็ให้ถือเด้
<laughs> ใส่ปีใหม่เนาะคุณยายเนาะ
อ ยายแห่งอยากให้ถือ
จ้าคุณยายว่ายังให้ถึงนะคะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะ